เป็นไม่เป็นฟอร์มเมื่อไหร่วะ
จดหมายจากเฮียกุย
อะไรก็อะไรเลย
จดหมายจากเฮียกุย สัปดาห์สุดท้ายแล้วเฮียยังอยากดูโชว์มุกตลกจากพวกเราอยู่ดังนั้นให้เด็กทั้งสองทีมวงเล็บเปิดทีมโชว์เริ่มจากทีมที่หนึ่ง นายอาร์ตเอ้ยเริ่มจากทีมที่หนึ่งมีนายมีอาร์ตมีเคนมีข้าวฟ่างมีกระต่ายแล้วก็ทีมที่สองคือแน็กกี้เก่งกาจหนทอมใจคือคือคือกลุ่มของอันนั้นนะคะคิดมุกกันเองเพื่อมาแสดงประชัน กันในคืนวันพฤหัสบดีรักนะหมวบหมวบเฮียกุย
ยังไม่ได้หาแล้ว
ใช่ค่ะ ให้คิดมุกเพื่อไปแสดงประชันในคืนวันพฤหัส
เหนียว
ทีมตลกที่จะโชว์อะทีมเดิม
เขามีคุณใครวะ
ขอบคุณค่ะ แค่นี้
แต่เล่นคืนมันพฤหัสใช่ไหม
อ้าวผมจดหมายแล้วเฮียกุยอ่านให้เพื่อนฟังด้วย
อ่านแล้ว ในวันนี้
ให้ความสำคัญมากไอ้พวก
เยี่ยมมาแล้ว แต่บอกตัวบอย ผมก็จริงนะใครถ้าคุณชอบใจน้องก็ร้องไป
บอกสัปดาห์สุดท้ายแล้ว
เฮ้จำได้เลยตื้อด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 ื้อ
อ่านตรงนู้นเขาถ้าอ่านตรงนี้อ่านตรงนู้นมันไม่ได้
คนกำลังจะตายก็ถามว่ามีตังค์ไหมคนกำลังจะตายก็ถามว่ามีเท่าไหร่คุณสลุยก็เจอคุณสลุย
มุกตลก
ไปที่ครับ
ยังมีข้อขัดแย้งหลาย ข้อขัดแย้งที่เขายังคิดว่าคำว่ามุกตลกเนี่ยจะใส่กอไก่หรือขอไข่ดี มีจริงนะ มุกคำเนี่ย จากพวกเราอยู่ดังนั้นให้เด็กทั้งสองทีมทีมโซเริ่มจากทีมที่หนึ่ง ทีมที่นายก่อน มุกกันเองเพื่อมาแสดงประชันกันในคืนวันพฤหัส รักงามมกมอบ วันนี้วันอะไรวะ วันค้าวอ่ะ
แสดง พฤหัสบดี
หัวไหลตรวจนี่
ตอนนี้คงจะเป็นมุกถามกันแล้วล่ะ
หัวไหลตรวจ
ถามกันเป็นรายตัวแล้ว ว่าต้องมุกสองเล่นเป็นหมดแล้ว